ซอยแน่ซอยแน่ขโมยขึ้นบ้าน
ซอยแน่จ้า
ขโมยได้บ่แม่นขโมยได้ล่ะ
ขโมยขึ้นบ้านพ่อจ๋า
ผมบ่แม่นขโมยล่ะ
ยังล่ะลูก
โอ้ยใช่ละใช่ละ
อยู่นั่นมันอยู่นั่น
พูดไป
ขโมยขึ้นบ้าน
โอ้ ป้าที่โซ่ตุ้มขี่ขาวาสนาบ่มี
บ่แม่นเจ้านาย
สามารถเหตุจังสี่เป็นขี้ขาพวกขโมย
บ่บ่แม่นครับ
หัดเป็นแบบนี้
เอ้ยบ่แม่นอ้าย
ตาย
อย่าอย่า พี่ภาคภูมิ
ขามัน
ใจเย็นก่อนอาย
ใจเย็นจังไหนฮะ
พวกเขาบ่แม่น
ขโมยขึ้นบ้านเฮานี่
บ่แม่นพวกเขาบ่แม่นขโมยดอกอาย หอมจันทร์พอสิหูจักเขาอยู่ เป็นญาติพี่น้องพี่น้องของหอมนี่ล่ะ
ฮะ
เป็นญาติพี่น้องของหอมนี่ล่ะ
เอาหอมมีญาติพี่น้องแบบนี้พร้อมบ่ฮะ
หอมเขาเวลาคุยกับเขาจะเข้าได้บ่ที่รัก เบบี ได้บ่จ้าที่รักจ้า
โอ้ย ไปตายน้ำข้าวบะเบบีที่รักเนี่ยนะ อืม คุยกับคุยต้องมาเดียวว่าอย่างนี้ล่ะ นี่ลูกสิไปเที่ยวงานกาชาดอยู่ในอุดร
ฮะลูกเนาะ
ฝ่าคุยเฝ้าแล้วเข้าใจบ่
จ้า
เข้าใจบ่หอม
เข้าใจจ้า
เข้าใจบ่หอม
โอ้ยอย่าสี่ตำปะนะ
บ่แม่นหอมหรอกน้องหอมนะ
มาถึงบ่มีอยู่
ไปหอม ไปคุยกับพวกเขาให้เรียบร้อยเด้อเดี๋ยวไอจะพาลูกนะไปถ่ายทั้งห้องลูกสิไปท่าน้ำหอมหอมหอมไปเที่ยวงานกับมูเข้าใจบ่
จ้า
ไปลูกปะ
ไปเตยไปถามแม่อยืนห้องเด้อลูกเด้อ
ไป บักรวยไง เข้าไปเบิ่งกัน เข้าไปคุยกับหอมมึงแล้วล่ะเลิกไป
หอม
หอมจันตกตะลึงจันวาเกอ เห็นสภาพไอตะวัน
เอา
ขันน้ำตามันยังไหลเหตุจังเลยละข้าวนี้
เป็นหยังหอมคือบ่ท่าอ้ายแหน่ อ้ายท่ามื้อนี้ มื้อที่อ้ายสิได้มาพ้อเจ้ากับลูก เป็นหยังหอมคือบ่ท่าอ้ายแหน่
เอ้ย หอมขอโทษ หอมไม่ได้ตั้งใจ
คอยบอกคอยจากันละ
ไอ้ตะวัน แล้วไอ้เป็นจังใดแน่ ออกจากคุกมามือใด คือผู้ส่งข่าวไอ้หอมกับลูกหูในอาย อย่างไรไอ้อ้วน สบายดีแม่นบ่
กลับมากันละ
อ้ายกลับมาจากเกาหลี ชีวิตอ้ายมันบ่เหลือหยังแล้วได้หอม
โอ้ยแล้วไปปู่แล้วไปปู่หอมจัง
ชาทีหลัง
มึงก็ว่าโดนแท้พี่น้องไฟใดโดนเนี่ย
สบายดีบ่อาย
ฟังเมียถาม คือย่ามเย้ย เออ
หอมมันบ่ได้ยามเด็ก
ตอนนี้แม่ของเจ้ากำลังบอกกับสกิขาอยู่อีหลาใจเย็นๆนะลูกเด้อ
โอ้กูเอ๋ยแทบบาปวง
เฮ็ดใจดีไว้ล่ะ เฮ็ดใจใหญ่ๆไว้
ผัวอุตส่าห์เป็นห่วง เมียผู้คอยอยู่บ้านเอาสายซ่อนผู้ไม่แทน
พ่อบอกมีเงินสดดอกพ่อมีแต่เงินโอดถ่ายอีแม่เจ้าก้อนลูกละ
บ่ได้ตั้งใจอาย
จ๋าแม่คือนานมา
เส้นที่ทุกทเวทโอ คือผัวโง่ไปเกาหลี เงินทองนี้เก็บอดออม ปลอมส่งมาทางบ้าน
โธ่
ก็จะเป็นที่รัก
พ่อแม่ผ่านจนเกี้ยงการพนันเบิดทุกอย่าง ไอ้ตะวันไปรับจ้างเป็นพี่น้อยเขาคุ้มข้างเดนอ
ดีๆเวลาใจดีๆไว้
เบิดความหวังน้ำตาย้อยเออ
โอ้ยขนาดแล้วเธอหมูหอมจันทร์
เบิดความหวังน้ำตาย้อย กลับขึ้นมา เมียมี ไหม
หอมบ่ได้ตั้งใจ
สิ่งตอบแทนที่ผิดได้